คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายนะคะ พี่ๆน้องๆคนไหนดูแล้วอย่าเอาไปพูด หรืออย่าเอาไปทำตามนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราได้เล่น carry แล้วนะคะ กว่าจะได้เล่นคือเหนื่อยมาก โดนแย่งเลนฉ่ำเลย มาค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น skin ใหม่ของ ไวโอ กันนะคะ มาดูกันว่ามันสวยไหม มันเอฟเฟกต์ดีหรือเปล่า ก็ไปลุ้นกันเลยค่ะ เริ่มเลย เจอกับใครนี้ เจอใครเอ่ย เอ้ย เอ้ย อะไรแบบๆ อะไรแบบๆ เอ๊ะ สลิม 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 วุ้ม วุ้ม มานี่ค่ะ อืม หนึ่งแมตช์ มานี่ค่ะ อย่ามั่นนะคะ อย่ามั่นนะคะ อย่ามั่น อย่ามั่น อืม อีกหนึ่งแมตช์ อย่ามั่นนะคะ อย่ามั่นเนาะ อีแก่ อย่ามั่น มันยิงอะไรออกไปอ่ะ เอ้ย อุ้ย ซ้ำมาช่วยแล้ว เอาเลยลูก ตบมัน หนึ่งแมตช์ เออ นั่นแหละลูก อันนั้นแหละ เออ เลิศ ขอบคุณค่ะ สำหรับคิวแรกนะคะ ตบต่อแม่ เอ้ย เอ้ย เอาสิ เอาอีก เอาอีก เลิศ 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 เอาอีก อ่า ถอยก่อน ถอยก่อนค่ะ ถอยก่อน เอ้ย ถอยสิ อีแก่ ช่วยด้วย เออ เลิศ เออ เลิศ เออ เลิศ เอาอีก เอาอีก อืม มันไม่ตาย ไม่เป็นไรค่ะ เออ ทำไร ทำไรคะ เอานกค่ะ เอาเงินค่ะ สิบบาทหนูก็เอานะ สามสิบบาทหนูก็เอาค่ะ อุ๊ย ห้าสิบสองบาทเลยเหรอ เออ เลิศเนาะ เออ มานี่ค่ะ มาเอาอะไรคะ หน้าแตด มาค่ะ เออ เลิศ เออ อุ๊ย ถ่ายเลิศมาก เออ เลิศ เออ เลิศ เลิศ เออ ขอบคุณค่ะสำหรับคิวที่สอง เออ เลิศอีกแล้ว เอาอีกค่ะพี่ เอาอีก หนูอยากได้ เอาอีก เอาอีกค่ะพี่ เอาอีก อืม มันไม่ตาย มันไม่ตาย อยากเข้าไปมากเลย อุ๊ย อุ๊ย ซับมา ยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมา มาค่ะ มาพร้อม ยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง มาค่ะ เอามังกรเหรอ อ่า เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยหนึ่งแมตช์มา เออ ช่วยค่ะ นี่ค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ไม่มีอะไรมากค่ะ ตอนนี้ก็ตีมังกรช่วยเพื่อนค่ะ อีมั่นใช่ไหม มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ มานี่ มั่น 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 ตายไปเลยค่ะ มึงด้วยอีกตัว มานี่ ตอแหลอิสลิม ตายห่าเลย พี่กลับบ้านเหรอ หนูกลับด้วยค่ะ พี่ หนูกลับด้วย มามา หนูกลับด้วย เออ กลับบ้านพร้อมกันนะคะพี่สาว เอ้ย ไม่ใช่พี่สาวนี่ว่าพี่ชาย กลับด้วยกันนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าแต่อีต้นไม้มันมีเพศหรือเปล่าวะ งงเวอร์ สรุปพี่มีเพศไหมคะ พี่ต้นไม้ ต้นไม้ของ พ่อ <laughs> คุณพระ มาค่ะ ตบกันต่อค่ะ มาเริ่มเลย มากิ้งหนึ่งแมตช์ ปิ้งปิ้งปิ้ง บราบุมบุม มาค่ะ เออเออยิงเอาคลิปก่อนเอาเงินก่อนค่ะพี่เอาเงินก่อนพี่ใจเย็นพี่เอาเงินก่อน ให้หนูเอาเงินก่อนเออตีนกช่วยหนูเอาเงินอะไรมาเอาอะไรคะมาเอาอะไรคะหนูตลกเหรอเออมันเอาจริงว่ะมาค่ะมาเข้ามาเลยค่ะมา มาค่ะมาค่ะบดาบูมบูมเออ เอ้ยตายสิวะตายเออตายแล้วเออเลิศค่ะช่วยด้วยพี่พี่ช่วยหนูก่อนพี่ฮัลโหลกลับมาดูหลังกูก่อนฮัลโหล เออมามาช่วยหนูมาช่วยหนูอย่างนั้นแหละค่ะพี่ เวลาบูมบูมเวลาบูมบูมสิโอ้ยช่วยกูก่อน เวลาบูมบูมเออนี่ ฟาร์มต่อก็ได้ กับเก่งขอหนูนะขอบคุณค่ะมาหนูช่วยยิง มาค่ะเราก็ได้ฟาร์มกันต่อนะคะไม่มีอะไรมากตอนนี้ก็ฟาร์มกันไปนะคะเพราะรู้สึกว่าชิลๆมากเลยตอนนี้หรือเปล่าไม่รู้ อะโดดหนึ่งแมตช์โอ้เลิศชอบท่ากระโดดเหมือนเวอร์ เลิศเวอร์ พี่ยิงอีกได้ไหมคะพี่ค่ะมันแหละอย่างนั้นแหละค่ะพี่โอ้ยมันฉีดแล้วพี่ ช่วยช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนช่วยกูช่วยกูสิ มันจะลากมาไหม เอ้ยสโลไป เอ้ย เอาเอาสู้ได้พี่สู้ได้ยิงยิงเปี้ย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 งเอาอีนี่ก็ได้ ตายสิ เออตายสักทีมาจ้าพี่ปลาไหลปลาเถื่อนปลาเผือกมาหนูช่วย มาค่ะนักแสดงสาวโดนหนึ่งแมตช์มานี่เอ้ยเอ้ยกูขอโทษกูขอโทษใจเย็นกูขอโทษเออเออนั่นแหละอันตีนี้เลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วยเองเอ๊ะ เอ๊ะเวลาบูมบูมเออนะคะเจอแน่เจอแน่เวลาบูมบูม ยันมันเหรอเอ้ยเอ้ย เอ้ยตายสิตายเวลาบูมบูมเออ ก็ต้องตายนะคะ ฮึ ฮึโอ้ยง่ายเวอร์ชนะแล้วค่ะ เลิศเวอร์ เย้ชนะแล้ว อีวี